สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้คือน้องคำพูมีแขกรับเชิญมาบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่เขาคือรู้จักน้องคำพูและติดตามน้องคำพูมานานแล้วแต่ว่า น้องคำพูจำพี่เขาไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็พี่เขาเพิ่งติดต่อมาใหม่ แล้วก็ขอมาเที่ยวบ้านน้องคำพูน้องคำพูก็ เขาอยู่บนบ้านนะคะ เดี๋ยว มาดูมารู้จักพร้อมๆกับน้องคำพูกันเลยนะคะ ว่าพี่เขาซื้ออะไรนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่พี่เขามาเยี่ยมหามาแอวหานะคะ โอเคค่ะไปกันเลย สวัสดีค่ะทักทายกล้องน้องคำพูหน่อย
สวัสดี สวัสดีครับน้องคำภูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นพี่ก้องมาจากกรุงเทพอันนี้ น้องหอมมา
อ๋อ
สวัสดีค่ะน้องของเมืองเลน
จากเมืองเลน
เมือง
ค่ะ
ครับ
เดนอ๋อ
เป็น
วันนี้ได้รู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็พี่
พี่ก้อง
ก้องมาเยี่ยมหา ก็รู้สึกดีใจมากเลยมากับ
น้อง
ขืนใครไม่ได้พี่คำอีคนสวย
สวัสดีค่ะ
มีคนก็คือพี่ทุนเอ
อ๋อเป็นคนเชียงตุงเหรอ
ครับใช่ตรงครับ
ไปเชียงตุง
อ๋อ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
ยินดีเช่นกันค่ะ
ยินดีเช่นกันน้องหอมก็ทำ
อ่า
คลิป YouTube ด้วยครับ
ทำช่องเหมือนกันเหรอ
ฝากช่องไว้กับทางพี่
อ๋อ ผักช่องได้นะคะ
น้องหอมพูดถึง
น้องหอมเมืองเลนค่ะใช่
<laughs> อ๋อผักเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะ
ครับ
โอ้ยไม่ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับน้องคำภู
<laughs> ค่ะ
น้องคำภูมารบกวนน้องคำภูทำอาหารให้ทาน
ใช่อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมากฝีมือ
ถูกใจไหมคะฝีมือ
โอ๊ยถูกใจครับต้องมา อยากให้เพื่อนๆชาวไทยมานะครับ
<laughs> ค่ะ
มาเที่ยวมาหาน้องอะไรเงี้ยครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ทานมาทานอาหารก็ได้ไม่ทานก็ได้มาเยี่ยมมาหาใช่
มาเยี่ยมหาก็ดีใจแล้วค่ะ
น้องคำภูก็ดีใจแล้ว อากาศดีครับช่วงนี้
<laughs> ก็
ก็กลางวันจะร้อนนิดหนึ่งเท่านั้น
กลางวันร้อนร้อนนิดนึงแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่
ครับ ใช่ไม่ร้อนเท่าไหร่
<laughs> ตอนเช้านี่หนาวหนาวมาก
หนาว อืม แล้วตอนเย็นช่วงเย็นก็เย็น
อากาศที่ไทยมันเป็นแบบนี้ไหม
หนาวเหมือนกัน ไม่ครับตอนนี้อากาศประเทศไทยร้อน
ร้อนมากๆเลยเหรอ
ร้อนมากครับบางทีบางช่วงก็มี depression เข้าฝนตก ฝนตกลงมาเฉยเลยครับ
อ๋อ
จริงๆหน้านี้มันไม่ควรมีฝนแล้วครับ แต่เขาก็แบบมีมั่งถ้ามี
ที่เชียงตุงไม่ตกนานมากแล้วค่ะ
depression คือเป็นหางมันนะมาโดน
คุ้นเคยกับอากาศที่นี่ไหม
ชอบนะฮะเพราะว่า อากาศที่นี่เย็นสบายครับถ้าเกิดแบบหนาวก็แต่พี่ยังไม่เคยมาช่วงหนาวจัดๆนะฮะแต่ว่าก็คือ
อ๋อ อ๋อต้องมาช่วงเดิน เนี่ยเดือน 12นี่เป็นห้องเดือนนะ
เดือน เดือน 12เดือนธันวาเหรอฮะ
เดือนธันวา
หรือ12ของน้องน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกามั้งพฤศจิกาพฤศจิกาก็หนาวนะที่เนี่ย
ใช่
เห็นพี่กำบีบอกว่า
หนาวมากๆถ้าตอนดึกๆตอนดึกๆ8
14 องศาใช่ 18 8องศา
องศา9 องศา10 องศาแบบ
โอ้หนาวมากเลย ต้องใส่ไอเนี่ยก็เรียกอะไรนะซื้อถุงนอนอ่ะมาใส่ แล้วก็จริงๆนะมันเป็นแบบ เหมือนขนแกะหุ้มไปเลย แล้วเราโผล่เฉพาะหัวออกมา เรื่องจริงแต่มันดุกดิกไม่ได้นะมันอยู่ในแบบซองอ่ะ
แบบไหนกัน
ก็เรียกถุงนอนครับ ถุงนอนเป็นผ้าห่มเลยเป็นนวมอยู่ข้างในแล้วก็ยัดตัวมันมีรูดซิปอ่ะ พอถึงเราก็นอนเหมือนเรานอนทับผ้าห่มแล้วผ้าห่มปิดมาล็อกตัวเราเลยแล้วก็รูดซิปปิดมันก็จะห่มมาถึงคอฮะแล้วก็
อ๋อ อ๋อหนูยังไม่เคยเห็นเลย
หน้าเราจะโผล่มามีเขาเรียกถุงนอน
<laughs> อ๋อ
ก็จริงๆก็ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ลมมันเข้าอะนะต้องใช้ถุงนอน
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่รู้ มันที่นี่เชียงตุงเย็นอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ก็
ไม่มีลม
ไม่มีนะคะถ้าอยู่ในว่าน
อืม ก็ใช้แค่ผ้าห่มได้สบาย บางที่ก็มีลมนะฮะทั้งลมด้วยแล้วก็
อ๋อต้องอยู่ที่จุดสูง
ใช่ที่หนาวมากหนาวจัดๆเนี่ยหนาวที่ว่าหูเนี่ยเย็นเนี่ยต้องใช้ถุงนอน
อ๋อค่ะ
ถึงจะดีครับเพราะงั้นเดี๋ยวเวลาเรานอนใช่ไหม ดิ้นไปดิ้นมาผ้าห่มหลุดหนาวอีกแล้วอืมแย่เลย แต่น่าอยู่ครับที่นี่
ค่ะ
บ้านปกใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบ้านปลวกใต้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาถึงที่นี่
ดีใจครับเคยอยากมานานแล้ว ว่า
มาถึงเป็นครั้งแรกไหม
เออได้เป็นครั้งแรกเลยที่บ้านปกใต้ใช่เพราะจริงๆก็รู้จักน้องคำพูมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าเห็นน้องเขาลำตามหมู่บ้านเลยแบบมีลำอ่ะมีลำเป็นกลุ่มๆอ่ะพี่เคยเห็นเขา
เป็นครั้งแรกไง อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
มาชวนไปลำ
งานรำวง
ใช่พี่เห็นเพื่อนๆอ่ะมาหาน้องที่บ้านแล้วก็ชวน ไปงานรำวง
อ๋อ
ครับเคยดูในคลิปนะ
ค่ะ
ครับไม่เคยเจอตัวจริงตัวจริงสวยมากครับแล้วก็แบบจิตใจงดงาม
ขอบคุณค่ะที่ชม
จิตใจดีครับจิตใจดีนี่พูดจริงๆนะครับไม่
<laughs> ค่ะ
ได้ยอหรืออะไรนะไม่ได้แกล้งพูดด้วย ดีจริงๆครับทุกคน ให้แบบคล้ายๆเป็นกันเองครับ คุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยครับ แล้วทุกคนในบ้านดีมากเลยครับ ชาวบ้านก็ดีนะฮะเดินมาไปถ่ายอะไรเงี้ยถ้าเราไปถ่ายคลิป คลิปอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้พี่ไปแวะที่บ้าน หนองเงินนะ เออบ้านหนองเงินเขาก็คุยดีเป็นชาวบ้านก็เนี่ยดีทุกคนแหละคนที่เชียงตุงนะ
ค่ะ
ดีมากเลยจิตใจดีมากเลยแล้วก็ธรรมชาติดี
คนเชียงตุงพูดภาษาไทยแทบได้แทบทุกคนค่ะ
ใช่พี่ไปที่ไอ้กาดหลวงนะฮะ พี่ก็พูดพูดพูดไปเขาได้ยินพี่พูดภาษาไทยใช่ไหมก็พูดภาษาไทยด้วยเลยครับ แล้วคือแต่เขาเป็นคนที่เนี่ยแหละพูดไทยได้เยอะ
ค่ะ อีกหน่อยนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นคนไทยนะคะ
ใช่ก็มาเยอะนะต่างชาติก็มาเยอะนะตอนเนี้ย
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่เป็นฝรั่งอะไรเงี้ยคนจีน เห็นที่โรงแรมที่พักอะฮะ คนจีนมาเต็มเลย
อ๋อ
คนจีนแต่เป็นภาษาจีนนะที่พี่ฟังอะไม่ใช่ภาษา อาข่าหรือมูเซอนะไม่ใช่
ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมหานะคะ
ครับ
<laughs> ทำตัวตามสบายค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่พี่เขามาเยี่ยมหานะคะ ตอนนี้ก็คือพี่เขากลับไปแล้ว <laughs> งงงคุยอะไร <laughs> พี่สไปนะคะ มองใหญ่เลยว่าทำไมน้องคำพูทำอะไร คุยคนเดียวกับโทรศัพท์นะ เดี๋ยวน้องคำพู วันนี้น้องคำพูกับญาติๆนะคะ ก็ จะทำของกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะทำอะไรนะคะ คิดไว้ว่าจะทำเมี่ยงปลาทูนะคะ ภาษา ทางเชียงตุงทางว่านครจะเรียกว่าข้าวแซนปลาทูนะคะ
โอ้ปอยโอ้ มึงยังนั่นนั่น
เตียวแปะเลยกา โอ้เก่งเนี่ย
อ๋อปองนั่นเนาะ
เมี่ยงปลาทู
พักเนาะ เขาทางนี้ เอาไปเปลี่ยนจังเกี่ยวมึง เอาบุญเนี่ย
กินเมี่ยงปลาทูล้างถ้วยล้างจานเสร็จก็มืดเลยนะคะก็กำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ก็คือ <laughs> เมื่อกี้คือตอนทำเมี่ยงปลาทูก็ไม่ได้ถ่ายยุ่งมากนะคะ แล้วก็หาขาตั้งกล้องไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าไว้ไหนนะคะ ลืมที่นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือยังหาไม่เจอเลยนะคะ ก็ตอนที่น้องข้าวฟูกินก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าน้องข้าวฟูยังกินผักไม่ได้เลย เคี้ยวผักนี้ไม่ได้นะคะ กินแต่ข้าวเช่นนะคะ แล้วก็ <laughs> ปลานะคะ จะตลกมากๆเลย เพราะว่าตอนกินน้องข้าวฟูก็ไม่ได้ถ่าย แล้วก็กินผักก็ไม่ได้เคี้ยวเยอะไม่ได้ปวดฟันนะคะ ก็ทนเอานะคะ กินอะไรก็ลำบากนิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ <laughs> น้องข้าวฟูก็ไม่ได้ทันได้เตรียม ของอะไรรอพี่เขาเลยนะคะ พี่เขามาก่อนเวลานัดนะคะ น้องข้าวฟู ตอนที่พี่เขามาก่อนเวลานัด ชั่วโมงกว่านะคะ พี่เขานัดบ่ายโมงครึ่งนะคะ พี่เขามา11 โมงกว่านะคะ ก็เลยน้องข้าวฟูก็เลยไม่ทันได้ทำของกินรอเลยนะคะ ก็ พี่เขาก็ น่ารักมากนะคะ ที่มาเยี่ยมหาแอลหานะคะ ก็ยินดีต้อนรับ PFC ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวว่าน้องคำพูก็มาได้นะคะสำหรับ EP นี้น้องคำพูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปน้องคำพูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มืดแล้วบรรยากาศตอนค่ำนะคะ เมื่อกี้ญาติมาเต็มบ้าน <laughs> ตอนนี้กลับไปหมดแล้ว เก็บบรรยากาศให้ชม สัก10 วินาทีนะคะ